สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรรณิกาทองเสือนะคะ รหัสนิสิต5920601205 เลขที่ 1 หมู่ 701 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกลุ่มดาวม้าเล็กค่ะ กลุ่มดาวม้าเล็กนะคะ เป็นกลุ่มดาวที่มีขนาด 72 ตารางองศา เป็นกลุ่มดาวลำดับที่ 87 แรง ascension อยู่ที่ 21 ชั่วโมง declination อยู่ที่ 10 องศานะคะ ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดคือ Alpha EQU ความส่องสว่างปรากฏอยู่ที่ 3.292 กลุ่มดาวที่ติดกันคือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ กลุ่มดาวโลมา และกลุ่มดาวม้าบินค่ะ และนี่ก็เป็นภาพของกลุ่มดาวม้าเล็กนะคะ กลุ่มดาวม้าเล็กนะคะ หรือว่าเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากลุ่มดาวม้าแกลบเป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กที่สุดในท้องฟ้าซีกโลกเหนือ และเกือบเล็กที่สุดในท้องฟ้า โดยมีเฉพาะกลุ่มดาวกางเขนใต้เท่านั้นนะคะ ที่มีขนาดเล็กกว่ากลุ่มดาวนี้ แต่เป็นกลุ่มดาวที่เป็นรู้จักกันมานานตั้งแต่โบราณ โดยเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่อยู่ในรายการของกลุ่มดาวปโทเลมี เมื่อคริสตศตวรรษที่ 2 ด้วยกลุ่มดาวนี้จะอยู่ทางตะวันตกของสี่เหลี่ยมใหญ่ของกลุ่มดาวม้าบิน โดยจะเห็นได้ตลอดคืนในเดือนสิงหาคม และมองไม่เห็นในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องเล่าของดาวม้าเล็กนะคะ ตามตำนานของกรีกบางแห่งระบุว่ากลุ่มดาวนี้คือกลุ่มดาวของม้าชื่อเซเลลิส ซึ่งเป็นพี่น้องกับม้าเพกาซุสหรือว่ากลุ่มดาวม้าบินนั่นเอง เทพเมอร์คิวรีเนี่ยได้มอบม้าตัวนี้ให้กับคาสเตอร์ บางแห่งก็กล่าวว่าม้าตัวนี้คือม้าที่โพไซดอนเสกขึ้นมา ในขณะที่แข่งกับเทพีอาเทนาว่าผู้ใดจะได้เป็นเทพประจำเมืองแอตติกา ด้วยการมอบของที่เป็นประโยชน์ต่อชาวเมือง โพไซดอนจึงเสกม้าตัวนี้ขึ้นด้วยการใช้ตรีครุสแทงลงบนหิน เกิดเป็นม้าขึ้นมา แต่ต้องพ่ายแพ้ต่อเทพีอาเทนาที่มอบต้นมะกอกให้ เมืองดังกล่าวจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นเอเธนตามชื่อของเทพีอาเทนาต่อมา เทพโพไซดอนจึงนำม้าตัวนี้ขึ้นไปประดับไว้บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ